บายดีพี่น้อง มื้อนี้กะ พี่น้องอยู่เซ่บ้านนาดอนบงพี่น้อง เซโดนพี่น้อง ตอนนี้เซขามเซเท่านางบ่ได้แล้วพี่น้องขามครัวค่ะมีแต่ขามเพื่อตอนนี้ คุณบรรยากาศ
ข้ามทางก่อน
ให้เบิ่ง
ข้ามก่อนก่อน
ครัวน้ำลายพี่น้องไปบ่ได้ละขามบ่ได้แล้วครัวหั่น
โอ้ย ว่าด้วย
ยุกยุกไปอดกล้องอะไร
นี่พี่น้อง
ยุกไปอดกล้อง
บรรยากาศ ขามบักเนาะพี่น้องขามเพื่อแล้วตอนนี้
นั่นคนก็ยัง ตีโลกเขาให้
ลำบากพี่น้องเอ้ย
อะไรเนาะเด็กไปเกินไปนี่ ปีนกันแล้ว
ไปมากก็บ่สะดวกนะบาดนี้
อะไรจำ
น้ำเส ลายแล้วพี่น้อง
เดี๋ยว
ไป
เดี๋ยวเว้นกว่านั้นเองครับ
ไปมาต้องใส่
สามคน
ตามตามคนเอามันตามได้นี่แหละ
บักเนาะพี่น้อง ใส่เรือ
ไม่ร้ายกว่าเจ้าเด้
โอ้จับคนช่วยกัน
ครัวกับน้ำสูบไปเบิดแล้วพี่น้อง
รถเหยียบทั้งที่
นี่พี่น้อง
รถที่ห่างกันเองครับ
อันนั้น
ย่อไอ้ทีเด้อ
<coughs> คือผู้บ้านนานนบงเนาะพี่น้อง
ที่ดึงมันไหลไปแต่ โอ้มันโอ้ย
อันนี้คือเซโดนพี่น้อง นี่พี่น้อง ฝั่งนั้นเป็นฝั่งบ้านสาวนางเนาะพี่น้องฝั่งนั้น
เรียกเรียกจะเกี่ยวพ่อ
นี่ขามเพื่อเนาะพี่น้อง
พ่อ โยกก่อนเรือเรียกเจ้าเนี่ย
พี่น้องบรรยากาศ
ถามแล้วถามเทน่าจะได้เทน่า
อันนั้นคือแก่งเนาะพี่น้อง
พอไปได้อันนี้พวกนั้นก็ยังไปได้ว่า ว่า
ไปบ่ได้แล้วพี่น้องแก่ง
เกาหลีนะเออก็พลับข้าไปมึงนึงนี่แหละว่ะ ว่าบ่ได้ดอกนับปวดหมด
ครัวไปเบิดแล้วพี่น้องครัวน้ำสูบไปเบิดแล้วพี่น้อง
นั่งเรือจะเอาขามตอนเขาจึงเลย ขาม
เออขามเพื่อ
เราพอสิแลนมาในก็บ่
โอ้ยจะไปใกล้เครื่องเนี่ย
ไปสวนมันคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ไปกับอ้าย
ที่ทางออกมันที่ก็จะหลุดรถจะหลุดกี่เรนมา
ไปเบิ่งเนาะว่าเป็นอะไรบรรยากาศอยู่สวนมัน
โอ้ย
โอ้ยถ่ายคลิปจะออกมาแล้ว
แน่มาไผก็บ่เห็นบ่ได้ดอกว่ะ
พี่น้อง
เอาที่เรามันคือบ่เอิญมันซอยจะเด้อ
เจน่าอยู่พี่ตึกแออยู่ก่อนตัวนี้
คนลงมากันพี่น้อง นี่ถึงฝั่งเป็นทีเรียบร้อยพี่น้อง กว่าสิไปมาได้นะพี่น้องลำบาก
ลงจากวัดกับ ไอ้ เกียรติเกียรติดี
อู้พี่น้อง นี่พี่น้องสาวนางมาหอยสวนเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องนี่สวนมัน
เขานั่นเต้เลย
อันนี้ทางเมื่อบานหน้านนบงเนาะพี่น้อง อันนี้คือติด ติดเส้นทางเนาะพี่น้อง สวน สวนอ้ายอีกสวนหนึ่งเนาะพี่น้องบ่แม่นสวนที่เจ้านางถ่ายให้เบิ่งตอนนั้นเนาะพี่น้องอันนี้ สวนอีกอันหนึงบ่ได้หลายดอกพี่น้อง นี่ประมาณ สามสิบคูณ สามสิบคูณสามสิบห้านี่แหละพี่น้องดินบ่ได้หลายดอกพี่น้อง นี่บรรยากาศสวนฝนก็ตกเลยอยู่นะพี่น้อง หย่อยปกแปกปกแปกอยู่ฝนก็ได้ บรรยากาศ มาลกหญ้ามันคือเก่านะพี่น้องมื้อนี้ นี่ลูกพี่น้อง <laughs> ยาโกก็ให้น้ำกลนนะพี่น้อง มาสวนมันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้มาน้ำอายเนาะ <coughs> บรรยากาศเด้อพี่น้องมาโลกมันซอยสาวนางแน่ ป้าดพี่น้องบรรยากาศนะ อยู่สวนมันพี่น้อง โลกหญ้าพี่น้อง ผู้ใดน้อว่างมาโลกหญ้าซอยสาวนางเลยเด้อมาโลกหญ้าสวนมันซอยสาวนางแน่พี่น้อง ป๊าด ล่มพี่น้อง เดือนหกเนาะพี่น้อง มื้อนี้ จักคำละ <coughs> เดือนหกแมน สองคำบ่พี่น้อง ล่มสำเดือนสิบเอ็ดสิบสองนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเนาะว่างเวียกว่างงานมาเด้อมาลกมันลกแอนลกหญ้าซอยเช้านางเลยเด้อ ค่าจ้างบุมีเนาะพี่น้องค่าจ้าง ค่าจ้างที่เป็นผ้าหล่อปลามือหนึ่งพี่น้อง <laughs> เช้านางบุมีเงินจ้าง นี่พี่น้อง มองไล่ก็ไล่พี่น้องหญ้าก็ได้ ปกติตามตามที่เขาเฮ็ดเนาะตามประเทศไทยหรือว่า มองที่เขาเฮ็ดเป็นแบบธุรกิจที่แบบ อันนั้นเนาะพี่น้องเขาสิใส่ เขาสิบ่ได้โลกหญ้านี่เนาะพี่น้องเขาสิ ใส่ยาฆ่าหญ้านะพี่น้องแต่ว่าพวกชาวนางนี่คือ ทางบ้านนี่เขาบ่บ่ให้บ่ให้ใส่เนาะพี่น้องก็ให้ เขาบ่ให้ใส่ ยาฆ่าหญ้าเนาะพี่น้องใส่ใส่แรงงานเนาะพี่น้องใส่แรงงานคนนี่ โลกพี่น้อง ผู้ใดมีเงินเขาก็จ้างนะพี่น้องจ้างคนโลกคน อันเสียนี่แหละพี่น้องแต่สนางบ่มีเงินนะพี่น้อง สนางก็เฮ็ดเองเนาะพี่น้อง เปลี่ยนกันบางครั้งกับแม่สนางมาบางครั้งกับ สนางมานะพี่น้องมาซอยอ้ายเรา โลกเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องบรรยากาศ อันนี้คือเที่ยงเพลแล้วพี่น้องไก่สาวนางอ้ายเราสิพาเมื่อหากินข้าวแล้วพี่น้องแต่ว่ามันบ่แดดเนาะพี่น้องปกตินี่สิบเอ็ดโมงก็อยู่บ่ได้แล้วพี่น้องแต่อันนี้คือมันแบบเงาฟ้าเงาฝนตลอดพี่น้องสองสามมื้อมานี่ฝนตกลิ้นตลอดเลยพี่น้องอ้าปุ่นกลางสวนพี่น้องรกได้หลายเติบอยู่พี่น้องมื้อนี้มันบ่แดดเนาะถ้ามันแดดก็คือสิบ่ได้หลายดอกพี่น้องมันอายซะนางก็งามอยู่พี่น้องงามเป็นบางหมองเนาะบางหมองก็เอาหญ้าบ่ได้หญ้าก็หลายหลายพี่น้องนี่เคยเห็นไร่เฮ็ดสวนก็ได้เห็นไร่เฮ็ดสวนพี่น้องเอ้ยคอยคอยเรียนรู้คอยเป็นคอยไปเนาะพี่น้องมาเบิ่งกันว่าสิเป็นเป็นแนวใดชีวิตต่อไปเนาะเป็นกำลังใจให้สาวนางแน่นะพี่น้องอืมพี่น้องนะสวนก็ได้อู้มีแต่ไร่แต่สวนพี่น้องเต็มไปเบิดเลยแต่ก่อนสาวนางยังหน่อยหาปีสิบปีเมื่อลังนี่ยังแบบยังเป็นป่าหกๆอยู่เลยพี่น้องมาผู้เดียวแบบบ่กล้าย่างเลยนะอันนี้นี่มีแต่สวนไร่สวนมันเต็มไปเบิดเลยเนาะพี่น้องม่วนเนาะมีแต่คนอยู่ไร่อยู่นาอยู่ไร่อยู่สวนพากันนี่แหละพี่น้องเนาะเนาะว่าบ่มีแนวขาแนวขายเนาะก็อาชีพก็คือเฮ็ดนาปลูกมันเนาะพี่น้องนี่แหละสาวนางก็พอสิได้เรียนรู้ชีวิตไปเรื่อยๆนี่แหละพี่น้องว่าสาวนางสิเป็นแนวใดต่อไปเนาะชีวิตว่าสิอยู่บ้านได้แบบใดใช้ชีวิตแบบใดอยู่บ้านอยู่กับลูกได้ตลอดรอดฟังบ่หรือสิพลัดพรากลูกไปไสอีกบ่เนาะพี่น้องย้อนความทุกข์ความยากนี่แหละพี่น้องถ้าว่าเอออยู่บ้านมันก็โอเคเนาะพี่น้องยังมีพอได้พอได้เฮ็ดได้หยังพออยู่ได้เนาะสาวนางก็สิอยู่เนาะพี่น้องถ้าว่ามันเฮ็ดสุดความสามารถแล้วมันบ่ไหวอยู่บ่ได้ก็จำเป็นเนาะพี่น้องสิได้ไปหาเงินพู้นแหละเนาะพี่น้องประเทศไทยพู้นแหละถ้าว่าไปได้เนาะอันนี้สาวนางก็บ่รู้อนาคตคือกันถ้าเบิ่งพี่น้องไปมาสะดวกพู้นแหละถ้าด่านเปิดเนาะเข้าบ้านพู้นแหละพี่น้องอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้สาวนางเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนไปก่อนอยู่กับลูกไปก่อนเนาะพี่น้อง นี่ก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้อง เมื่อยเนาะพี่น้อง บ่แล้วพี่น้องมื้อนี้ ยังอีกหน่อยหนึ่งน่าสิยังอีก ประมาณครึ่งมื้อพี่น้องถ้าเฮ็ดเต็มที่ประมาณครึ่งมื้อก็แล้วเนาะพี่น้อง ลกหญ้า นี่ก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้องนี่ก็ สี่โมงสี่ห้าโมงแล้วเนาะพี่น้องสาวนางก็ ใกล้สิได้เมื่อแล้วพี่น้องป่านนี้ลูก คงแนมทางอะเนาะว่า อีแม่คือสิ ใกล้สิมาแล้วป่านนี้ลูกคือสินั่งแนมทางอะเนาะ พี่น้อง <coughs> ว่าค่ำ มื้อนี้น้องคำแซงก็มานํพี่น้องน้องคำแซงกับน้องลัดมาคือสิหอเถื่อนนั่นแหละพี่น้องป่านนี้ สาวนางยังบ่ทันได้เมื่อนะพี่น้องยังอยู่สวนอยู่ กับอ้ายเนาะ ว่าสิเฮ็ดให้มันแล้วพี่น้องมื้อนี้บุก บ่แล้วพี่น้อง หญ้าลายเหลือเกิน <laughs> ขนาดบ่แดดนั่นนี่พี่น้อง ขนาดบ่แดดยังบ่แล้วเนาะ อยู่กลางสวนมันคือเก่าพี่น้องมันก็บ่งามพี่น้องเอ้ยสิได้อยู่บ่ปีหน้านี่ เนี่ย ตายเบิด สามไม้ก็ปานนั้นนะพี่น้องห้าลำมันมาสามไม้ก็ยังบ่มี มั่งมองก็งามอยู่พี่น้องนะ มั่งมองก็ตายเบิดพี่น้อง เป็นเดินเป็นเดินนะพี่น้องอ้าย ห้าลำมันมาสามไม้นะ มองห่างมองทีนะพี่น้อง ว่ามันตายเป็นวางเป็นวางต้องไปหา นี่คือสิ ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องคือสิบ่มีลำมันมา ปลูกใส่อีกแล้วมันบ่มีนะพี่น้องลำมันก็หายากแล้วเพราะว่ามันหลาแล้วเด้ มันไปหาก็ยากหั้นแหละพี่น้อง คือสิเฮ็ดส่ำได้เฮ็ดเฮ็ดแล้วนี่แหละ น้ำมันสิเป็นหัวอยู่บ่ส้มเมื่อยอยู่บ่พี่น้อง เคยเฮ็ดมันจักเทื่อ ปีหน้าสิได้จักบาทจักกีบ <laughs> ป๊าดสวนมันพี่น้อง บรรยากาศยามแลงพี่น้องลมดีขนาดเลย เงียบดีเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามแลงก็ได้ เงียบเงียบลมแห้ง กะสนางกะสิได้ปิดคลิปเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ ฝากเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้สาวนางแหน่พี่น้องสาวนางสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องเบิ่งเนาะสาวนางก็บ่ได้ไปไสบ่มีเวลาไปไสเนาะพี่น้องอยากไปถ่ายบรรยากาศงามๆตามป่าตามหยังให้พี่น้องเบิ่งสาวนางก็ยังคาเฮ็ดเวียกอยู่พี่น้องก็ยังปลูกมันอันนี้ ปลูกมันแล้วแล้วก็ต้องมา เสียหญ้ามันพี่น้องบ่เกินมื้อสองมื้อพี่น้อง น่าสิได้ไปหาเฮ็ดหาหยังให้พี่น้องเบิ่งอยู่พี่น้องน่าสิได้กินอยู่เฮ็ดประมาณมื้อสองมื้อนะพี่น้อง สาวนางสิได้หาเลาะถ่ายธรรมชาติให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็ยังอยู่ป่ามันคือเก่าเนาะพี่น้อง ฝากเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามสาวนางกับลูกแน่เป็นกำลังใจ